ให้เสียงภาษาไทยโดย tanudan
เรือสำเภาเพื่อการค้าขายมักจะมาจอดที่ท่าเรือ เพราะงั้นที่ลีเย่ถึงได้เป็นที่ที่มีแต่ความมั่งคั่ง
อุกกาบาตในครั้งนี้ มันใหญ่ยิ่งกว่าที่ผ่านมา
ฮะพวกฟาทุยนี่ พวกมันกำลังบุกเข้ามาแล้ว
ฉันเลยอยากรู้เหลือเกินว่าดินแดนที่สูญเสียเทพไปจะถูกความชั่วร้ายกลืนกินอีกครั้งหรือเปล่า
ลาก่อน สหายข้า
ที่จริงฉันไม่เก่งธนูที่สุดแล้วล่ะ เพราะงั้นยิ่งศัตรูเก่งเท่าไหร่ก็ยิ่งออมมือให้ไม่ได้ ประมาทพริบตาเดียวเท่ากับตาย
ถ้าไร้ซึ่งกฎเกณฑ์ ก็ไม่มีทางทำอะไรได้สำเร็จ
อย่ามาดูถูกกันนะ
เปลวเพลิงเอ๋ยจงลุกโชน จังหวะนี้มันร็อกสุดๆไปเลย
เจ้าหมอนั่น ฉันน่ะเกลียดเจ้าดีลุกที่สุดเลย เครื่องดื่มสุดพิเศษของดิโอน่า